พี่น้องแม่นบ่พุ่นแม่นบ่จุดไฟพุ่นจุดไฟพุ่นครับดำๆพุ่นคุณขาวๆครับ ผีบ้าผีบ้าครับ เลยโอ้โห เจอมันแล้วครับพี่น้องเจอมันแล้วผีบ้าให้อภัยมันบ่ครับมันให้อภัยมันบ่ ปรับสภาพสวนครับ เฮ็ดเดี๋ยวไปหาไส้มาใส่ ก่อนสิเฮ็ดทางเข้าแล้วก็ เกรดใส่ปุ๋ยคอกครับผมแล้วก็ใส่ โอ้ใส่พอดีเลยเนาะ ก่อนสิดันกบแล้วก็หาท่อมาใส่สุดยอด โอ้ใส่รอบรอบมันก็น่าพี่น้อง เหลือทางไว้หน่อยนึง เพื่อปลามันแล่นครับผม เสร็จทางเขาแล้วก็สิปรับ ใส่ปุ๋ยให้เรียบร้อยครับผมอ่ะลงมือเลยครับ ลงไปโกยก่อน เสร็จแล้วครับผมเฮามารอลุ้นกันครับ กับดักปลาครับผมไป เกรดต่อครับ งานนี้อาจจะมีปลาตาบอด เขาก็ได้ นะครับ บ่ได้ถ่ายคลิปเลยครับผมมือสองมือวันนี้ ย้อนผีบ้าครับ พูนครับผีบ้าพูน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 อยู่ทั่วสวนอยู่ครับพูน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  มื้อนี้บ่าวน้องก็จัดการ ดันดินกบร่องน้ำ ร่องมะพร้าวนะครับเนาะเพื่อที่จะได้เข้าไปเอาหุ่น ตรงนั้นก็โอเคดันแล้วครับผมวางท่อเรียบร้อย ฟังพี่ก็ เกตมาเรียบร้อยครับผม พ่นยา ฉีดยา บำรุงใบครับผม ใบมันหยิกมันงอตัวนี้ทางก็ทะลุอ้อม ไปเรียบร้อยนะครับเนาะ ทางทะลุไปเรียบร้อยครับผม มองนี้ก็วนไปเรียบร้อยครับ ไปครับพี่น้องนำเบิ่งผีบ้าครับ มันอยู่ไหน โอ้ยกู เฮ็ดให้ผมเมื่อยเลยครับผม เดี๋ยวขี่รถไถนำครับ ตรงนี้ก็แก้ไขเรียบร้อยแล้วครับผม ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องมีการแก้ไขนะครับเนาะ บ่สันนอนบ่หลับครับผม การที่ได้เราได้แก้ไข แมกนีเซียมครับผม บักพร้าวเกรดเสร็จแล้วใส่ถาดแมกนีเซียมครับผมไปเอารถไถครับพี่น้อง พี่น้องทักทายกันกับบ่าวน้อง watcharakonsoyjit ครับผมสวัสดีครับผมอยู่ดีมีแห้งทุกผู้ทุกท่านนะครับเนาะ เดี๋ยวพา เบิ่งผีบ้าครับผมมันคือ อยู่ดนแท้ บ้า ต้องทำการไล่หนีออกจากสวน จังสิบ่มีผีบ้าอยู่ในสวนกับผมหรือว่าน้องจัดการมันเบิ่ง ตัวนี้เป็น บักขามยักษ์ครับผมปลูก10ต้นรอด 1 2 2 3 4รอด4ต้นเองครับ น้ำมันเบิ่งอ่ะพี่บ่าครับผมมันอยู่ไสมึงมันเฮ็ดให้บ่ได้ถ่ายคลิปเลยหมดมือบ่ดิ ครับผม ทางกันดันไปเลยนะครับเนาะ ตอนนี้บ่าวน้องสิดันทะลุเลยครับผมยอมเสียต้นไม้2ต้น ให้มันได้ทะลุสระครับผม ตอนนี้ดันออกไปมันทำก่อน นี่ครับผมสิทะลุไปงานพุ่นแต่บ่าวน้องบ่ทันได้ทางอยู่ข้าแต่คำเนาะพี่น้องถอยก่อน บ่ทันบ่เจอมันได้พี่น้องเอ้ย โอ้ใหม่ครับผม ต้นตะเคียนต้นหยังเจ้าแม่ตะเคียนเบิ่งงามแฮงครับผมตะเคียนทอง ซักนี่ก็บ่ต้องห่วงครับพี่น้อง นะครับเนาะมันเป็นลูกเป็นหลางเลยได้ครับผม ข้างๆนี่ โมเมนต์ว่าอันนี้ได้ครับผม ข้างๆนี่ไหมครับ ไผ่ ยางหน้าซักทอง พะยุงผักหวานปลา สุดเลยครับผมเดี๋ยวไปยังอีพอครับผมเพื่ออาจจะพอมันก็ได้อยู่นั่นก็ได้พี่บ่า วันนี้ก็สิปลูกหญ้าให้งัวครับ ปลูกพอดีเฮ็ดกว้างๆไว้ย้อนหยังย้อนว่ามันภายภาคหน้าเนาะครับเนาะคอกงัวก็ได้เฮ็ดแล้ว คือมันก็ต้องได้แก้ไขเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนใหม่ คืออันใดที่มันสะดวกรถแล่นฮอดเฮาก็ต้องให้มันทั่วถึงครับผม สวัสดียามแลงเนาะครับเนาะพี่น้องทุกผู้ท่านครับผมอยู่ดีมีแฮงกันครับผม บ่าวน้องก็คือว่าล่ะครับ อันใดบ่ถูกใจก็แก้ไขครับผม มันบ่มีหยังที่ว่า เฮ็ดแล้วบ่ได้แก้ไขแม่นบ่ครับ เนี่ยขึ้นได้ ความสุขมันก็อยู่กับตัวเฮาแหล้วครับผมพี่น้อง สิดนสิซ่า มันก็ ขึ้นอยู่กับว่าเฮา วางแผนมาถูกต้องบ่ เนี่ยมองที่บ่าวน้องว่าครับผมสิดันทะลุซักไป ให้น้ำมันทั่วถึง มื้อนี้บ่าวน้องก็ไปเล่นทับคุณมาครับผม ครับเกตทางใหม่ให้มันสูง น้ำมันจังสิบ่ได้ขังครับผม เห็นไหมไม่มันบ่พุ่นดำๆพุ่นพุ่นจุดไฟอยู่พุ่นครับพุ่นพุ่น พุ่น พุ่น เพราะวันนี้ต้องดีที่สุดครับผม คือ บางสิ่งบางอย่างนะครับเนาะเฮ็ดเรือนบ่ถูกใจก็ อยากให้เรือนงามคือหมู่เขาก็ ตัดสินใจแบบโอ้ยกูเฮ็ดเรือนใหม่ก่อนนะ เรือนคือบ่งามแท้นี่แหละครับผมมันก็คือการแก้ไข ให้ได้ถึงว่า เจ้าของครัวบ่มีซิงค์ บ่ได้ปูกระเบื้องก็อยากปูคือเขาครับผมนี่แหละครับผม แม่นบ่ครับ คอยไปนำครับผม ไป แดงสุดๆ วันนี้บ่าวน้องกาสิเกตให้มันเสมอกับฝั่งผู้สาเลยครับ ไผเนาะ ผีบ้าไปหลีกอยู่ไส ต้นไม้ต้นหยังนี่บ่าวน้องปลูกไว้เรียบร้อยหมดแล้วครับผม รอบหมดแล้วครับพี่น้องรอบหมดสวนแล้ว บัดนี้ก็เป็นคอกงัวแล้วครับ พื้นที่ได้ว่างๆนี่ก็ปลูกหญ้าให้หมดครับ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วหมดแล้วก็ เอางัวมาลงเลยครับ นี่บ่าวน้องเสียทางเข้าสาครับผมนี่ไหมพี่น้องเห็นปะ เฮ็ดเป็นงั้นหน้าดันมึงนี่ออกไป ให้น้ำมันทะลุปุ๊บบัดนี้ก็เป็นร่องน้ำทะลุไปหม่องงานป่าไผ่ครับผม ปลามันเสด็จทั่วถึงกันหมดเลยครับผมนี่แหละ สุดจัดแล้วครับ พี่น้องเจอมันแล้วครับเจอมันแล้วเจอมันแล้ว หายอภัยมันบ่ครับ ดับเครื่องก่อนดับเครื่องก่อน สวัสดีครับผม โอ้ย นี่แหละครับผีป่าครับผม พอมันละบอกพี่น้องนี่แหละมันครับผมบอกผีป่านี่ มันสิคำก่อนเนาะพี่น้องเนาะย้อนมันนี่แหละครับผมโบไปแล้วเวียกเรื่องงานครับพี่น้อง โอ้ย ผีป่าตัวเดียวนี่แหละครับผมบ่แล้วเวียกเรื่องงานครับ คือว่าแล้วครับผมมันต้องแก้ไขเนาะ คันบ่แล้วคันแก้ไขบ่แล้วยังบ่แล้ว ก็ยังเป็นบ้าครับคือเก่าแล้วครับผมพี่น้องมันต้องแก้ไขให้แล้วเฮ็ดจังได อันใดบ่ถูกต้องถูกตาผิด ระบบผิดระเบียบระบบน้ำระบบหยังบ่ได้เฮาก็ต้องแก้ไขใหม่ครับผม มันต้องเฮ็ดเป็นทางครับผมว่าอีกหน่อยนึงครับผมพี่น้องเขาอีก3วันก็แล้วแล้วครับผมภายในสวนครับผม เลยบ่ได้ถ่ายคลิปย้อนมันนี่แหละครับผมย้อนมันนี่แหละ บอกว่านี่ครับผมเอาไปครับผมพี่น้อง ขออภัยหลายๆด้วยครับผมพี่น้องอย่าว่ากันเด้อ นี่เห็นป่ะครับผมทางน้ำ ปึ๊บ เห็นป่ะเขาสาทหารปั๊บ น้ำ จากไองานสวนไผ่กับสีมาทางข้างขอกงัวครับผมปั๊บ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 มาสิมีพอวางท่อไว้เรียบร้อยหมดแล้วครับผมเวลาปลาขึ้นไปนะครับเนาะ นี่ครับผมต้นนี้ก็ต้นกล้วยเนี่ยเสียวออกคือกันครับ อีกซ้ำนี่แหละครับผม บางนี้ก็ใช้เวลาอยู่ประมาณมือก็กว่าคิดว่า ก็ไล่ปรับสภาพดินปรับหยังให้มันเรียบร้อยหมดครับผม คู่นี่ก็สิดันให้จุไอ้ฟังนั่นเลยครับผมมองหญ้าเลยกบหญ้าไปเลย นี่ก็ ดันกบไปเลยครับผม นะครับเนาะพี่น้อง ไล่ผีบ้าออกจากสวนครับผมไล่จากห้องแล้วล่ะ เป็นรูปเป็นร่างแล้วครับผมเป็นระบบแล้ว มองนี้ สองมือ อยู่ด้านหน้า มือนึงครับผมเอาสามมือครับผม สามมือระบบเป็นระบบแบบแผนเรียบร้อยเลย ไปจะได้ครับพี่น้องโอเคปะ วันนี้คือไถไว้ครับผม เสียเอาปุ๋ยมาใส่เสียเอาหญ้าไอ้ลูซี่สีม่วงครับผม ลูซี่สีม่วงมา นี่นะครับเนาะถ้าผุนบ่ต้องไปครับผมมันลม บ่โดนเกินฝันครับผม เพราะว่า ในเมื่อ ใจเขายังสู้อยู่ครับผมบ่าวน้องนี่สู้เต็มร้อยครับ บ่เคยว่าสิแบบ คิดว่าสิถอยครับผมแต่ละมือแต่ละเว้นผมยังคิดว่ามันทำเร็วทำเร็วแห้งครับ ทำเร็วจนแบบโอ้ยบ่ได้เฮ็ดอีหยังเลยครับผม สมัย บัดสมัยเรียนนะมือหนึ่งนี่โอ้ยโดนแห้งครับผมโดนแบบอีพอยแม่ โดนจนแบบโอ้ยไม่อยากสิเว้าเลยล่ะครับผม ทางนี่ก็เฮ็ดเรียบร้อยแล้วครับผม ทางนี้ ผมเปลี่ยนเป็นทางใหม่แล้วครับ ต้องเฮ็ดให้ทางมันแข็งก่อนจั่งเปิดใส่ทางครับ เกรดทางใหม่พี่น้อง เบิ่งปลาก่อนนะ มันสิถืกบ่ นี่ครับผม ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็คือว่าเนาะพี่น้องเนาะ เราต้องแก้ไข แล้วก็ต้องเดินไปตามทางที่มันแบบเอาที่ว่าแบบมันเข้าใจง่าย มันง่ายสำหรับเรา แล้วก็สะดวกสำหรับเรา แล้วก็ มื้อเช้าค่อยมาเบิ่งเนาะพี่น้อง นี่ก็ทางเข้าไปร่องน้ำ ร่องไผ่แล้ว เอ้ย ร่องมะพร้าวแล้วครับผม มืดตึ๊บเลย แต่เวียงแต่เว็นก็บ่ถ่ายเนาะครับพี่น้อง ก็สิว่า ถอยขึ้นไปครับผม ปิดรั้วไว้ ต่อไปก็สิได้ถ่ายทำคลิปหาอยู่หากิน คลิปเกษตร ให้พี่น้องได้เบิ่งกันแล้วพี่น้องว่าจะนี่ นะครับเนาะ คลิปวิถีบ้านๆ เฮาครับผม ที่บ่ค่อยได้ถ่าย บ่มีเวลาเลยเฮ็ดให้พี่น้องได้เบิ่งเลยครับผม เพราะว่ามา ย้อนผีบ้านี่นะครับผม ผีบ้าตัวเดียวนี่แหละครับผม เว้าอยู่นี่แหละ โอเคนะครับเนาะพี่น้อง บ้านน้องก็สิปิดสวนกันครับผม ปิดฝั่งนี้ อยู่ดีมีแฮงครับพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงทุกผู้ท่านครับผม ร่ำรวยร่ำรวยกัน สุขีสุขัง ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ปลอดภัยทุกผู้ทุกท่านครับผมอายุวรรณะสุขังพลังเด้อครับเด้อ นี่แหละครับพี่น้อง กันได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานกันได้ขึ้นรถไถแล้วบ่มีเวลาอยากลงรถเลยครับผม ต้องฟ้าวเร่งครับผม ยามอยากเฮ็ดก็เฮ็ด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  เฮ็ดเกษตร จั่งใดก็ ศึกษาดีๆจาก ผู้เพิ่นที่เฮ็ดเกษตรมาก่อนนะครับเด้อพี่น้องทุกผู้ท่านครับผม ยามอยากเฮ็ดนี่ซ้ำผีบ้า ฮ้อนวิชาโอ้อยากเฮ็ดอยากเฮ็ดอยากเฮ็ด บัดพอให้เอาเข้าอีหลีนะ พี่น้อง คันบ่มีเวลาให้มันอีหลีอย่าไปเฮ็ดครับผม ต้องวางแผน ระบบระเบียบให้ดีครับผม นะครับเนาะพี่น้องเนาะ สู้ๆทุกผู้ท่านครับผมร่ำรวยร่ำรวยกันครับ